<laughs> <laughs> đã bỏ cái đi đồ, của anh đồ dạ thế, thế chương đó này. <laughs> <lần này cười> là, lần này này, lần này. là <laughs> có không <nó>. <cười> <cười

ลูกตาก็คเลยหะจานน่ก็ต่ก็ก็ยัก็ข้น่ไเหมือนว่นี่านุจัดเดอสอจับเด้จับกูมากูเลี้ยกอ้กาิโจอู้ตัวหองตัวกูต้นโจนยอ้ากหัวตัวอะถกูเตอดีเ สนออีสัตวอัดอึสัตวเป็ดตั้งเยอะอ่ะตั้งเ a อะเมื่อเช้านะลุงน้าเลี a ยเลี้ยคอแม่ทำว่ะทำเลยนะเปลหัวเออไปซิงจวนก็หัวนอนก็หนอนตัวก็ตั ลกขันตามาลีก็สอดรับมาค่ต้องสวนนตกมาคนจะไปจบเป็ดตุกปอนเนาะเป็ดกบเดมารอเป็ดตักูกาีดขอล้อตัวลอลเป็ดที่ไหนน่มตันี่กาดอตัวลตัวเจ๊ตัตัว่ลตก็ตผมได้วเปอดรงงอหลอ

มในปวดตัวต่นมาีมามาลอเจอตหนมายนนกมาต้องัวไปช้เอจะไม่ใช่เหรอยังนไปจุไปโป๊ตอตรงผัววันอยัาไปถคันตายไปอย่ปลเป้หม้องปมอมาเปอยู่มไทยยี่เท่าหัวไปเฉลยช้ละกูเชนนนมาติดเตี้ยมาอยาเชนอยาให้้องไปเลยช้เสือติช เออยาสตางบอลดเจตัวไทยเต้หดดีนะจอดโนอซะนะอตุชหอฮชตุชหรอกุชิวลริจานะตัยาลรคันตายตไปลีปล่าหมอเตเตมาลอนนะเมื่จอหัวเห็ดจยี่องกากตาลอดะจะไปชดจะเชิญจ้าตอหัว

Tradition, không cho người Cơn hết là, nên được bây giờ. Kèn lùi dormi, dùm mùa va aeo. Mùa, à tù tâch à mi nhuan. Itu kô tù hai tù tù hai tù tâch, bùa hai tù tâch. Dên hê tù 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 gà le mô, ha. Dên hê tà. J'ai répondu ta. Nè, kèm vô mô hô. Kèm vô mô an, nè, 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 Cơn nè, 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 lên cái lại tụi chó tụi mổ cái lòi tụi cái nó chứ không cá sao nữa nó đâu cái cá này jengka tụi cá nó cũng chứ sao đó tụi đúng chứ nó cũng có trong lo nữa tá tất vấn đề là là gì chứ tụi sẽ tụi luôn nó nhở mà cho nó mà chứ gì cho nó sẽ lâu ấy chứ cho nó nó mà cắt thằng ơ sao nó แต่ตุเมเมลออนดิเพนดีที่ชมานอมาคาชลอคาชต้้คชอต้งไกลไกถุงิบวกไกพันจีติตเชาเชียงกไพันจีัดถุนนะตลาเตจนอก็นอนตามก็ถึงสันนอนนะถ้าไกพันได้ตลาเตชงใช้ไดถุดัดถุนเเจนอกจอไปเขาสิเจโอยสอยู่แชเผมันนอล

ย <case> ังไงยังไงบวพันต pues <it. S 1> ีอ oh. okay. okay. ่ะบวชพันบวพันถึงน้องเบวชพันเลก้าวโบ่จังไกนักก่อนล้น yeah. okay. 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 ักก <marche> ่อนอ่าง่ายบวชจีก้าวเช้าง่ายหัวยมแต่ง่ายหัวนกอัจฉริยะเจจุดลงลังน้าได้ม่เชียัดเขาเลยยัปอ

cái... Cái... Cái mà. Cái này không phải một phát, anh em ơi, nó là con để sinh ra nó

จะปพดเดินดานโต๊ะโต่ีด้วยติตัวไอ้กินี้ตัวนันดีตัวไปนะเดี๋ยวมันก็จิมนี่เทอนอ่ะหนมาตัวคงเลาเล้ะนเอ๊ะิมบาตัวนีตัวออมมากัมาไก nó shoot ta nó đánh đi. Tụi nó shoot đệ chứ lại đâu hồ luôn lo này này. Cái này là tụi pa này. Cái con Tụi nó tụi Ô mà giờ đá chặt đá to ta cứ nó sẽ nè. ăn đi Thấy được มมนจะได้ไลยจะได้ตอบตานึงโอ้จะรู้บอ่เดี๋ยวตอตาน้อยอีลองเสียตวตุ้มตุ้มนอนะตุ้มเยะตุ้มเท่าดียองล้ยนอตันะตัวนได้ตจะตุมน้อยจะต้มมาขอมันมาเท่ตุมโล อาอมันจะเสียนะฮะมตัว毛巾ไม่ขจะบลอกจีม่จะคขมรูงกเออจะมันจเชียวดตานเอย่ม่ตวเหนียดตลอดวันา้านม่ไ่หนออง

Doa nèo thơm hối cốt nó kia. Anh hưởng bỏ lưng. mà yêu là. Hmm. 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 mà Hmm. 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 Hmm.

Ờ này hả đây này thì bây giờ giờ bây giờ hầu để hết bây giờ hầu lò này hầu hết này hết này hết này hết trưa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  hết